สวัสดีครับ คำเมืองวันละคำวันนี้นะครับ พามานอกสถานที่นะครับ คือวัดไหลหินนะครับ เป็นวัดที่สร้างมาในสมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เกือบ สี่ร้อย กว่าปีก่อนนะฮะ ซึ่งในนี้จะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยโบราณมากนะครับ และที่สำคัญก็คือเคยมีกองถ่ายภาพยนตร์ อ่าสุริโยไทยนะครับ เคยมาถ่ายทำในวัดแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือ อุโบสถเก่าแก่นะครับ ซึ่งที่นี่จะห้ามจุด ห้ามจุดเทียน แล้วก็ห้ามส่งน้ำพระหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ เพื่อเป็นการรักษา ไม่ให้ อ่าที่นี่ทรุดโทรมลงไปนะครับ ซึ่งวันนี้คำเมืองวันละคำก็จะเสนอคำว่า บ่าเก่า แปลว่า โบราณหรือเก่าแก่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น วัดไรหินเป็นวัดสมัยบ่าเก่า ก็แปลว่า วัดไรหินเป็นวัดสมัยโบราณ สวัสดีครับ